สวัสดีค่ะ Bowkylion ค่ะ และนี่คือ The Voice Comeback Stage ค่ะ Stage ที่ให้โอกาส Second Chance สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบ วันนี้นะคะ จะได้มาเจอผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน ถ้าพร้อมแล้วไปชมชมหน้าของผู้เข้าแข่งขันที่กลับมาใน The Voice Comeback Stage ครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ คนนี้เล่นกีตาร์ด้วย
ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงดัง แทนที่จะเป็นเสียงไก่ลืมตาครั้งใด
อู้
แสนปวดใจมีแต่เสียงรถราอยากเป็นโคบานบานบาน มีบ้านหลังใหญ่ใส่รองเท้าบูทคู่ใจ
ในความตื่นเต้นยังมีความเท่อยู่นะ
ท่องเที่ยวไปในพงพนาก็เบื่อแล้วชีวิตในเมือง สิ้นเปลืองเวลาไปเป็นคาวบอยดีกว่า
สดใสมากเลยค่ะคนนี้
สุกุราเยเลเลโย
อุ้ยเท่อะ และคนคนนี้จะได้รับโอกาสที่สองจากโค้ชโบกี้อย่างแน่นอนค่ะ
ชื่อทิติเอื้อสลุมครับ ชื่อเล่นชื่อคังครับ ยังช็อกอยู่เลยว่าสรุปเรายังไงเนี่ยจนได้รับสายโทรศัพท์แล้วครับก็ยิ่งดีใจว่าได้กลับมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือชมหน้าของผู้เข้าแข่งขัน The Voice Comeback Stage ของเราคุณคลังค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็รู้สึกว่ามีโอกาสอีกรอบหนึ่งครับ ที่ได้มาถ่ายอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ก็อยากมาถ่ายก่อนครับ <laughs> เราจะทำอะไรกันต่อแล้วครับ ตกใจครับพี่อย่างแรกเลย งงอยู่ครับตอนนั้น เพราะว่ายังไม่รู้พี่เขาไม่บอกว่าให้มาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
โอเค และเราจะมาชมโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันที่ต้องมาแข่งกับคุณคลังในครั้งนี้ เขาจะเป็นใคร เชิญรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เธอเป็นไงฉันรู้อยู่
อู้ วิเท่อะ
ทำอะไรก็รู้อยู่ มีความสุขที่ได้ดู
ถ้าจะเลือก คีย์ต่ำไปอีก
ความเจ็บปวดที่เธอทำฉันจำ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 
อู้อุ้ยลูกเอื้อนเขาสวยนะ ว้าว แต่เสียงเขาดีนะ โอกาสที่สองต้องมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อายณัฐริกาค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ หลังจากรอบบ่ายที่ไม่มีโค้ชหันเลย หนูก็ fail fail ก็รู้สึกว่ายังมีโอกาส ยังมีโอกาสให้เราอีก ก็ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่ยังได้ไปต่อ
อะ เอ้ย ไปไหน สวัสดีค่ะ คุณอาย สวัสดีค่ะ
หนูแบบ เดินไป อีกทีสิ หนูก็เดินออกมาแล้วก็ เพราะว่าเป็นแบบศิลปินที่หนูแบบฟังเพลงเขาแล้วก็ร้องเพลงเขาแบบบ่อยๆ หนูไม่คิดว่าเขาจะแบบมาเป็นโค้ชของหนูวันนี้เลย ชีวิตนี้คือคุ้มแล้ววันนี้ที่มาคือแบบมันมันคุ้มสำหรับหนูแล้ว เพราะว่าตายตาหลับแล้วกูบอกหนูบอกว่า
เย้ แล้วก็มาถึงใน part ดนตรีนะคะ คลัง วันนี้เพลงที่โค้ชเลือกให้ก็คือเพลงคำสุดท้ายจาก Slot Machine นะคะ ขอลองเริ่มจากคีย์ A flat ค่ะ
ได้เพลงคำสุดท้ายครับ ของพี่ Slot Machine ครับชอบเนื้อหาของของเพลงอยู่แล้วด้วยครับส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอินไปด้วยตอนร้อง
แต่ใจฉันยังคง รักเธอ
เยี่ยมค่ะ แนะนำนะคะ อยากให้ฮุกรอบแรกกับรอบสองอะ อารมณ์ต่างกัน เออฮุกหลังอะจัดเต็มได้เลย เวลาที่เราออกเสียงใหญ่ๆอะหนึ่งคือแอบห่างไมค์ไว้นิดหน่อย กับสองคือคิดให้เล็กๆ เราคิดให้เล็ก แล้วก็ค่อยๆปั้นไปให้ใหญ่ระหว่างที่เราร้องอะไรเงี้ย
เขาก็บอกว่าท่อนฮุกก็อยากให้รอบแรกกับรอบสองมันมันมีความแตกต่างกันรอบแรกเดี๋ยวค่อยๆไปก่อนครับแล้วก็รอบสองเดี๋ยวบิดสุดไมค์เลย <laughs>
ชอบมากชอบลูกทีมมากที่ทำได้เมื่อกี้คือดีมากแบบว่ารวมกับที่ทำได้อยู่แล้วอะแล้วแล้วตอนนี้ซ้อมซ้อมไปนี่เป็นไงวันนี้เห็นผลไหม
แตกต่างเลยครับ
แตกต่างว่าในทางที่
ดีครับ
มาค่ะอายวันนี้รอบที่แล้วร้องเพลงของคุณเจฟซาเตอร์
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเลือกเป็นเพลงทั้งรักทั้งเกลียดมาให้นะคะ
ไม่ อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ
ต่ำ
ใช่ไหม อยากลองคีย์สูงกว่านี้นิดนึงไหมลองลองก่อนละกันโอเคเมื่อกี้ F minor เราขึ้นเป็น F sharp minor เนาะมา
พี่โบกี้ก็บอกว่าเลนส์เสียงหนูอะมันสามารถไปสูงได้ แต่ที่หนูเลือกต่ำมาเพราะว่าเป็นคนไม่ถนัดเสียงหลบและไม่เคยฝึก แบบร้องสูงๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพราะใจไม่เข้มแข็ง
พี่โบกี้ก็เลยบอกว่างั้นลองลองลอง เสียงสูงดู
เพราะใจไม่เข้มแข็ง พอ
แข็งแรงมาก เอื้อนแข็งแรงเวอร์ ชอบ แต่อยากรู้ว่าปกติเราไม่ร้องเสียงสูงเลย แล้วถ้าเราหลบเสียงเราเป็นไงอะ สมมุติว่า
มันแบบว่ามัน
ไม่แข็งแกร่งพอ สมมุติเราลองเงี้ย ฮ่าฮ่า เล่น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 ไม่ได้เป็นไร
ไม่
มันได้
มันมันติดที่คอหนู
ถ้าได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เราเอื้อนเอาเมื่อกี้ดีแล้วแต่ว่าแต่ว่ามันดูพิเศษดี
เดี๋ยวลองลองไป ลองไป
เมื่อกี้อะ เก่งมาก สู้เขาสู้เขาเก่งมากทั้งสองคนเลย คนนึงเนี่ยหนุ่มขี้อายของเราคุณคลังเนี่ยไม่พูดเลยเลย แต่พอร้องนี่เขาเอาตายนะ วันนี้คุณคลังแกก็เลยอยากขอโฟกัสไปที่ร้อง แกไม่ได้เอาและกีตาร์ ส่วนคุณอายนะคะ เป็นสาวเสียงเท่ที่ประเมินตัวเองมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนเสียงต่ำ คิดว่าตัวเองทำอาจจะตรงนี้อาจจะไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาทำได้ เขาสามารถแม่นในโน้ต minor แต่ละอันของเขาเนี่ยได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะโดยที่ไม่ต้องบอกอะไรเลย เป็นคู่ที่ยากอีกคู่หนึ่งค่ะ และนี่คือ The Voice Comeback Stage พร้อมไหมคะคลัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
รักเธอรักเธอที่เคยพูดไป นานเท่าไรคำนั้นยังคงเดิมหมดไปแล้วทั้งใจไม่อาจรักเธอมากเกินเท่านี้ ไม่ขอมากมาย เพียงคำพูดคำสุดท้าย จะรักแค่เธอไปจนวันตาย หมดสิ้นแล้วทุกสิ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหน วันที่ฉันหมดลมหายใจ แต่ใจฉันยังคง รักเธอ เพียงคำพูดคำสุดท้ายจะ รักแค่เธอไปจนวันตาย หมดสิ้นแล้วทุกสิ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหน วันที่ฉันหมดลมหายใจ แต่ใจฉันยังคง รักเธอ รักเธอ
เย้
ขอบคุณครับ
เก่งมาก โล่งยัง
ครับ
เออ ครับโล่งเลย
<laughs>
มาถึงตาเราแล้วเป็นไงคะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นละ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ทำใจให้สบาย หายใจเข้า หายใจออก <laughs> โอ้ย <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมันหลอกกัน เธอทำกับฉัน เจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรักไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้ รู้รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังไม่ไหวปักใจหลงไหลในเธอ หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลองได้ดังใจปองกลับมองข้ามไปเกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมันหลอกกัน เธอทำกับฉัน เจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรักไม่อยากรุนแร งไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและ ทั้งเกลียด สุมแน่นในหัวใจ สุดช้ำ เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมันหลอกกัน เธอทำกับฉัน เจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรักไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ เพราะใจไม่เข้มแข็ง พอ
ที่สุด
อา
เก่ง่ที่สุด
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ว่าวันนี้ผลการตัดสินจะเป็นยังไง สุดท้ายคุณได้มาอยู่ใน The Voice Comeback Stage แล้ว นั่นคือเสียงดนตรีไม่เคยไปไหนจากคุณเลยค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องตัดสินกันแล้วนะคะ ว่าใครจะได้ไปต่อใน The Voice Comeback Stage ครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองคนนี้ค่อนข้างต่างกันแบบ สไตล์ต่างกันมาก วันนี้อายคือ หลุดน้อยมาก ดูมีความตื่นเต้นน้อย แล้วก็มีโน้ตที่เพิ่มมาจากตอนซ้อมทำให้เราก็เซอร์ไพรส์นะคะ ส่วนคลังก็เหมือนเดิม อารมณ์ ความขี้อายความไม่พูดเนี่ย เราใช้เพลงพูดแทนได้หมดเลย แล้วก็เชื่อว่าทุกคนโค้ชเอง แล้วก็ทีมงานรวมถึงผู้ชมเนี่ย น่าจะได้รับรู้ในส่วนของอารมณ์ที่ตั้งใจจะสื่อ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องตัดสินจริงๆค่ะ และคนที่ได้ไปต่อใน The Voice Comeback Stage ก็คือ
เป็นโอกาสให้เราได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าครั้งนั้นเราอาจจะผิดพลาดแต่ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ๆที่คุณเลือกหนูกลับมา
The Voice Comeback Stage เป็นโอกาสที่ให้ผมได้กลับมาได้ทำความฝันมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเข้ารอบครับ อยากเข้ารอบครับ
ขอแสดงความยินดีกับ คลังค่ะ
ต้องขอบคุณพี่โบกี้ครับ ที่ให้โอกาสครั้งครับ ได้โชว์ต่อครับตื่นเต้นมากเลยครับ ยังตื่นเต้นอยู่ครับ <laughs> อารมณ์ยังค้างอยู่ครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ รายการจบแล้ว แต่คุณยังไม่พูดอะไรเลยสักคำเดียว แล้วคุณผ่านด้วย มา มีอะไรจะพูดในฐานะผู้ผ่านเข้ารอบมา
ก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ผ่านเข้ารอบครับ
เก่งมาก
แล้วก็จะทำ ความฝันของพี่อาย ต่อด้วยครับ ต้อง เก่งกว่านี้ครับ ต้อง ถึงวันนี้แน่นอนครับ อยากฝากทุกคนแอบช่วยเชียร์ครั้งด้วยครับ